สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Above the Mean นะครับ ก็วันนี้เรารีวิวกล้องเหมือนเดิมนะฮะ ซึ่งวันนี้ไม่ได้มารีวิวคนเดิมแล้วไม่ได้นั่งคนเดียวแล้ว
นี
อื่ ม ก็คือมามีแขกรับเชิญมาด้วยนะครับ ก็คือ
สวัสดีครับ ชื่อเพชรครับ
นะฮะ เพชรก็เป็นตากล้องสำหรับเวลาเราอัดคลิปในช่อง Above the Mean นะครับ ก็ทำมาด้วยกัน
ภาพเนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ยแหละ
อืมก็คือเพชรเป็นคนคุม
เปล่ากูยืนอยู่ข้างๆ แล้วมึงกดตั้งค่า
อ้าวเหรอ สั่งกูอีกที
กูกดอัดอย่างเดียว
อ๋อ โอเค โอเค อ่ะ ก็วันนี้จริงๆ คือ อันเนี้ยเป็นกล้องของเพชร ก็เลยให้เพชรมาเล่าให้ฟังด้วยเผื่อจะได้แบบ user experience ของจริง
จะได้อะไรไหมนี่
<laughs> เดี๋ยวมาดูกันนะฮะ อ่ะ เริ่มเลยดีกว่า
ครับ
กล้องวันนี้คือกล้องอะไรครับ
อันนี้ชื่อ Pentax หกคูณเจ็ด รุ่น เอ็ม แอล ยู ก็คือสามารถล็อกกระจกได้
อ่า ก็จริงๆ เล่าประวัติก่อนละกัน Pentax หกคูณเจ็ด เนี่ยมันเกิดครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าหกเก้า เนาะ
ใช่ เท่าที่อ่านมาปีหนึ่งเก้าหกเก้า ถ้าผิดขออภัยด้วย
อ่า ครับ <laughs> ก็ตัวนี้เป็นเจน จะเรียกว่าเจนที่สองก็ไม่ใช่ เหมือนเป็นปรับปรุงจากรุ่นแรกมากกว่า ก็คือหน้าตาอะไรเงี้ยเหมือนเดิมเลยเพียงแต่ว่า
เออเหมือนกันเลยต่างแค่ตรงนี้เอง
มีตัวล็อกกระจกเพิ่มเข้ามาแค่นั้นเองนะฮะ
ใช่ใช่
ซึ่งจริงๆแล้วผมมีตัวหนึ่ง แต่ว่ามันจะเป็นตัวที่เป็นตัวแรก แล้วสภาพมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็เลยเอา
ใช่ไม่มีอันนี้ เดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูว่ามันต่างกันประมาณไหน
เออมันสภาพต่างกันประมาณไหนล่ะ
เออ
<laughs> อ่ะโอเค ก็ Pentax หกคูณเจ็ด เป็นกล้อง Medium Format เอส แอล อาร์ เนาะ
ใช่ เป็น เอส แอล อาร์ ที่ก็คือเหมือน เอส แอล อาร์ หนึ่งสามห้า ปกติ แต่ว่าใหญ่ขึ้นมาและหนักขึ้น แค่นั้นเอง
นะฮะ
อืม
ก็ตัวนี้ทำไมถึงชื่อ หกคูณเจ็ด
หกคูณเจ็ด เพราะว่าขนาดภาพที่ได้ มันคือฟิล์มหนึ่งสองศูนย์ใช่ไหม ที่ได้ขนาดภาพ หกเซนคูณเจ็ดเซนติเมตรโดยประมาณ
อ่าสัด สัดส่วนมันคือ หกคูณเจ็ด
ใช่ใช่
มันเป็นที่มาใช่ไหม ซึ่ง หกคูณเจ็ด เนี่ยมันคือ Dream Format ในสมัยก่อนนะ ก็คือแบบเวลาเราไปอัดภาพด้วย format เนี้ย มันจะไม่ค่อยเหลือขอบ มันจะพอดีกับขนาดกระดาษ กระดาษมันจะทำมาเท่านี้เลยนะถ้าเป็น
อืม
format อื่น หกคูณหก อะไรเงี้ย เวลาอัดแล้วมันจะเหลือขอบ เช่นบนล่างอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืมอืม
ประมาณนี้นะฮะ ก็สำหรับตัวนี้ หกคูณเจ็ด ถ่ายได้กี่รูปนะ
ตัวนี้ถ่ายได้สิบครับ ถ้าโดยปกติแล้วมันจะถ่ายได้สิบ แต่บางตัวเรียกว่าเป็นอาการประจำรุ่นได้ไหมไม่รู้
อ่า
แต่ว่าเท่าที่เคยเจอก็คือจะถ่ายไม่ถึงสิบภาพ
อ่า คือตัวของผมเองเนี่ย มันจะมีปัญหาเรื่องการเลื่อนฟิล์มนะฮะ เวลากินฟิล์มเนี่ยมันจะกินไปเยอะ แล้วถ้าเราใส่แบบใส่ฟิล์มแบบปกตินะ มันจะได้ภาพที่สิบแบบแหว่งๆ
ไม่เต็ม
อ่า คือสุดฟิล์มไปเลยนะฮะ
อืม
ก็ตัวนี้ใช้ฟิล์ม หนึ่งสองศูนย์ ได้ แล้วก็ใช้ สองสองศูนย์ ได้นะครับ
ใช่
สองสองศูนย์ ก็คือฟิล์ม หนึ่งสองศูนย์ ที่ยาวกว่า
ใช่
นะฮะ ก็
น่าจะได้ประมาณยี่สิบเอ็ดภาพ
อ่า ยี่สิบเอ็ด ภาพนะครับ
ใช่
ก็เดี๋ยว พูดถึงกล้องไปแล้ว พูดถึงเลนส์กันบ้างดีกว่า
อ๋อเลนส์เหรอ โอเคโอเค
เลนส์ตัวนี้เลนส์อะไรนะ
เลนส์ขนาด ร้อยห้ามิลลิเมตรครับ ร้อยห้า สองจุดสี่
อืม
น่าจะเรียกว่าเป็นที่นิยมแล้วกันสำหรับกล้อง Pentax หกคูณเจ็ด
อ่ะเรียกว่าของมันต้องมีเนี่ยของ Pentax ของคุณเจ็ดใครไม่มีเนี่ยเหมือนมาไม่ถึงไง
เหมือนเขาก็
จะเรียกว่างั้นไหม
ถ้ามาสุดก็คงตัวนี้แหละ
อ่าอ่าเป็นไงบ้างร้อยห้าสองจุดสี่
ถ้า convert มาเป็น หนึ่งสามห้า เนี่ย มันก็คือ ห้าสิบ กว่ามิล ห้าสิบสาม มิล
อ่าประมาณ
เอฟหนึ่งจุดสอง แบบกับฉากหลังเนี่ยจะเหมือนว่า pop up เลยแบบ
อ่าแบบเด้งออกมาเลยจากฉากหลัง
ใช่ใช่ใช่ อืม
นะฮะมาพูดถึงส่วนประกอบของเลนส์ของตัวกล้องกันดีกว่า
โอเค
นะฮะตัวข้างๆข้างซ้ายของกล้องมีอะไรบ้างครับ
อ่ะ ตรงนี้มีปุ่มปลดล็อกเลนส์ครับ แล้วก็มี terminal สำหรับ sync flash
นะฮะ
speed sync flash นี่ไม่รู้เดี๋ยวหา
เดี๋ยวขึ้นไว้ให้เดี๋ยวขึ้นไว้ให้
<laughs>
นะฮะแล้วก็ตรงนี้จะมีตุ่มๆนะฮะสองฝั่งเลย
อ๋อ
ตุ่มๆเนี้ยก็คือฝั่งนู้นเนี่ยมันสามารถใส่กริปไม้ได้เนาะ
ใช่ใช่
ใส่กริปไม้แล้วก็ใส่ตัวติดแฟลชที่มันเป็นแบบแท่งอ่ะเออเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะครับ
ได้
ส่วนฝั่งฝั่งเนี้ยมันติดกริปไม่ได้แต่ว่ามันสามารถที่จะใส่สายกล้องได้
ใส่สายได้
ซึ่งหัวของสายกล้องเนี่ยมันจะต้องเป็นหัวพิเศษของเขา
เฉพาะของเขา
ใช่นะฮะโอเคคราวนี้มาดูข้างขวา
โอเค
ข้างขวามีอะไรบ้างฮะ
ตัวนี้เป็นที่ล็อกกระจก
นะฮะก็ล็อกกระจกคือก็ช่วยในเรื่องของความสั่นเวลากระจกตีขึ้นลงอะไรเงี้ย
ใช่
นะฮะก็สำหรับตัวของผมรุ่นแรกเนี่ยก็จะไม่มี
อืม ต่างกันตรงนี้
ก็ ใช่นะฮะอ่ะโอเคต่อ
มีอันนี้อีก อันนี้เอาไว้ปลดล็อก
กระจก
กระจก
เวลาที่แบตเตอรี่หมดแล้วเราดันไปลั่นเนี่ยกระจกมันจะค้าง
อ่า
นะฮะก็ต้อง
แล้วก็กดตัวนี้
กดตรงนี้ให้มันลงมา
เพื่อให้กระจกลงมา
ใช่อ่ะพอพูดถึงกระจกปุ๊บตัวนี้ใช้ไฟฟ้าเนาะเป็นกล้องไฟฟ้า
ตำแหน่งเดิม ตัวนี้ใช้ไฟฟ้าในการป้อนไฟเพื่อลั่นชัตเตอร์ อืมถ่านก็จะใช้ถ่าน
นะฮะ
สี่ แอล อาร์ สี่สิบสี่ ใส่ถ่านตรงนี้นะครับ
ก้อนหนึ่ง
หนึ่งก้อน ใช่ใช่
โอเคคราวนี้ข้างบนกันบ้าง
ข้างบน โอเค ปริซึมตรงนี้เป็นปริซึมที่วัดแสงได้ นี่ชิ้นมันก็จะเป็นประกอบด้วยตัวนี้ใช่ไหม แล้วก็ยาวมาถึงตรงนี้เลย มีปรับ
อืม
shutter speed ตรงนี้ด้วย
อืมใช่
มันจะมีหัวอื่นๆด้วย คือเป็นหัวปริซึมเหมือนกัน
ใช่
แต่ว่าวัดแสงไม่ได้ แล้วก็หัวแบบ waist level finder คือหัวที่เราต้องก้มลงไปดู
อืม
เออ
นะฮะก็สามารถซื้อมาเปลี่ยนได้แต่ว่าตัวนี้มีข้อควรระวังนิดนึงสำหรับปริซึมวัดแสง
ใช่ใช่ อ๋ออันนี้ใช่ไหม ถ้าเกิดว่าจะถอดตัวเนี้ย มันต้องถอดเลนส์ก่อน อันนี้เป็นข้อห้าม ข้อควรระวังมากๆ
ถ้าไม่ถอดเป็นไง
พังครับ พังเลย ถ้าถอดอันนี้ก่อน พัง เหมือนมันจะมีโซ่อยู่ข้างใน แล้วมันจะแบบ
อ่าที่มันแบบเกี่ยวเกี่ยวกันนะเนาะ
ใช่ใช่
มันจะลากโซ่ทิ้งไปเลยประมาณนั้นที่เราเคยได้ยิน
อืมต้องถอดเลนส์ก่อน ถึงจะถอดหัวได้
นะฮะแล้วก็อ่ะมาดูตรงนี้
อันนี้ใช่ไหม
อันนี้คือ
อ่าที่ลั่นชัตเตอร์ ซึ่งมันก็จะล็อกล็อกได้กันเราแบบมือไปโดนแล้วลั่นอะไรแบบนี้
เก็บใส่กระเป๋ากลัวโดนหรือว่าพกไปอะไรเงี้ยไม่ได้ตั้งใจก็
อืมป้องกันได้
ล็อกไว้นะครับ
แล้วก็การขึ้นฟิล์มปกติเลยเหมือนกล้อง เอส แอล อาร์ ปกติ
ขึ้นฟิล์มยังไงนะ
ขึ้นฟิล์มแบบนี้เลย
อ่าได้ยินเสียงไหม
ปกติเลยทั่วไปเลย แล้วก็ film counter นับเฟรม
อ่า
นับเฟรม
เฟรมโอเคมาดูข้างหลังกันดีกว่า
โอเค อันนี้ฝาก็ปกติเปิดอ้าทางด้านแบบนี้ แล้วก็มีบอกว่า อ่า ใช้ฟิล์มขนาด หนึ่งสองศูนย์ หรือว่า สองสองศูนย์
อ่าก็คือเปลี่ยนข้างในฝาหลังนะฮะก็มันจะเป็น pressure plate นะครับ กดได้เพื่อเปลี่ยนนี่
นี่นี่เป็นแบบนี้
ตรงนี้ นี่กดแล้วก็เลื่อนซ้ายขวาเพื่อเปลี่ยนนะฮะเพราะว่ามันใช้ไม่เหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวเปิดอีกทีดีกว่าอยากให้ดูข้างในกันนะฮะข้างในก็จะมีที่ใส่แกนฟิล์มสองฝั่งนะครับก็เราจะต้องใส่แกนฟิล์มที่มีฟิล์มฝั่งนี้ใช่ไหมแล้วก็แกนฟิล์มเปล่าฝั่งนี้
อ๋อโอเค ใช่ใช่ใช่
เพื่อที่ว่าเวลาเราใส่ฟิล์มเข้าไปปุ๊บเราให้มันลากเข้ามาในนี้แล้วก็ให้มันกินฟิล์ม
อ่า เวลา อ่า เวลาขึ้นมันจะดึงมาฝั่งนี้
ใช่แล้วก็ตัวนี้ถ้าไม่ใส่ฟิล์มลั่นชัตเตอร์ไม่ได้
ลั่นไม่ได้ลั่นไม่ได้
อ่ามันก็จะมีวิธีของมันก็เดี๋ยวแนะนำเนาะก็คือเวลาถ้าอยากลั่นโดยไม่มีฟิล์มเนี่ยให้เรากดตรงปุ่มตรง frame counter เนี่ย
อืม
แล้วเลื่อนให้ปุ่มไอที่ชี้เนี่ยมันเลยเลขศูนย์ไป
หมุนทวนเข็มให้เกินเลขศูนย์
ใช่มันก็จะแล้วก็ปิดฝานะไม่ใช่ลุหมุนแล้วปล่อยแล้วก็ค่อยปิดหมุนเสร็จแล้วแล้วก็รีบปิดฝามันก็จะสามารถขึ้นฟิล์มเพื่อลั่นชัตเตอร์ได้นะฮะ
ครับ
อันนี้ข้างๆอีกตรงนึงลืมเลยฝั่งนี้ฮะ
ฝั่งไหน โอเค
ตรงนี้ก็จะเป็นปรับตัว frame counter นะครับ
อ๋อ
ก็คือถ้าปรับเป็นหนึ่งสองศูนย์ก็คือนับถึงสิบภาพหลังจากนั้นเวลาเราขึ้นฟิล์มเนี่ยมันก็จะไม่ขึ้นชัตเตอร์ให้ละ
อืม
นะฮะประมาณนี้สำหรับส่วนประกอบอ้อแล้วก็เช็คแบต
อ๋อ
ก็คืออย่างที่บอกว่ามันใช้แบตเตอรี่ในการลั่นฉะนั้นเนี่ยเราถ้าสมมติไม่ได้ใช้นานหรือไม่ชัวร์ถ้ากดเช็คแบตมันจะมีไฟอยู่ข้างในนี้นะ
ไฟแดง
ใช่ประมาณนี้นะฮะ
ๆ อืม
ก็สรุปแล้วกัน
โอเค
สำหรับกล้องตัวนี้อ่ะชอบอะไรในตัวนี้บ้าง
ชอบมิติของภาพครับ มิติของภาพมันมาจากตัวเลนส์แหละ เพราะว่าเลนส์ตัวนี้ หนึ่งร้อยห้า เอฟ สองจุดสี่ ให้มิติภาพที่แบบกับฉากหลังอ่ะ มันทิ้งแล้วมันเห็นความละลายค่อนข้างมาก คือส่วนตัวชอบภาพแนวๆประมาณนี้
อ่าแบบเขาเรียกไง portrait
เออ
เป็นความ portrait หน่อย
ชอบแนวๆเนี้ย
จริงๆถ่ายวิวก็ได้นะมันก็ทิ้งฉากอะไรอย่างนี้ได้เหมือนกันแล้วแต่เรานะฮะก็เป็นมิตินะครับส่วนตัวผมเท่าที่ใช้มานะก็คือมันค่อนข้าง firm ถึงมันจะหนักเนาะแต่ว่ามันจับแล้วมันแบบอยู่จะบอกไงดีมันอยู่มือใช้คำว่าอยู่มือแล้วกัน
ถ้าจับเนี่ยก็จะรู้เลยว่ามันค่อนข้างแน่นหนา
อ่าแน่น
ประกอบมาแน่น
นะฮะ
เสียง เสียงตีกระจกก็แน่น
อ่าใช่สิ่งที่ชอบก็คือเสียงชัตเตอร์ค่อนข้างแบบเพราะนะครับใครที่ชอบเสียงชัตเตอร์ดังๆก็ตัวนี้ตัวนี้เลย
อันนี้เลยอันนี้เลย
นะฮะแล้วก็ความนิ่งนะฮะก็คือถึงชัตเตอร์มันจะดังเนี่ยแต่ว่าคือผมเคยถ่ายที่หนึ่งส่วนสิบห้าอะไรเงี้ยแล้วใช้เลนส์แบบ tele ก็ก็ยังไม่สั่นนะก็ยังได้ภาพที่แบบคมอยู่ดี แล้วก็เวลามองเข้าไปใน Viewfinder เนี่ยคือ
โอ้ยอันนี้
สุดยอดนะฮะคือเราเห็นเลยว่าแบบตรงไหนชัดไม่ชัดคือมันมองง่ายมาก
ใช่ใช่
แล้วก็รู้สึกได้ถึงมิติจริงๆ
ส่องเข้าไปก็คือภาพมันจะใหญ่เราเห็นเลยว่า ละลาย ยังไงบ้าง
อ่าใช่
เออ
นะครับก็ประมาณนี้เนาะสำหรับกล้องตัวนี้ใครที่แบบว่า อยากลองหนึ่งสองศูนย์แล้วมีงบมีกำลังเนี่ย คือถ้าเอาใช้ใช้ง่ายๆก็ตัวนี้แหละ แต่ก็
ไม่ต้องปรับตัวเยอะใช้ง่าย
อ่าใช่แต่ก็แลกมากับน้ำหนักเนาะ
น้ำหนักและขนาด
ที่เห็นถืออย่างเงี้ย ก็สองสองโลกว่า
หนักนะสองโลกว่า ถืออย่างเงี้ยมันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ว่าถือออกไปเดินชั่วโมงสองชั่วโมงครึ่งวัน
นะครับ เออใช่มัน
รู้สึก
นี่แน่นอนคือผมเคยแบกไปถ่ายรูปไกลๆเงี้ยแล้วมันแบบ
เมื่อยล้า
ปวดหลังอ่ะวันต่อมามันปวดหลังเลย
อืม
นะฮะประมาณนี้ ครับก็เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูแล้วกันหลังคลิปเป็นรูปที่เราถ่ายกันมาเองนะด้วยกล้องตัวนี้ว่าไอ้ที่บอกว่ามิติมันดีเนี่ย
เออเดี๋ยวลองดู
อะไรเงี้ยมันเป็นยังไงนะครับ ก็ประมาณนี้ เนาะ เวลา จะพูดอะถ้ากูไม่เอามือไมค์ไปให้ <laughs> ดึงไปด้วยเลย
อ๋อ
เสียงมันจะได้ชัดๆเออดึงไมค์ไปเลย
หมายถึงดึงไมค์ โอเค
เออ
ดึงไมค์
โอเค
เอาเอาเลย
อ่ะ
<laughs>
สามสองหนึ่ง อยู่กับ
ครับ
สามสองหนึ่ง